ขบวนแห่ปราสาทผึ้งที่งาน บุญพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ครับพี่น้องกำลังจะเริ่มขึ้นครับ ศรัทธาทั่วทั้งลาวทุกแขวงครับลาวเหนือลาวกลางลาวใต้ครับมาร่วมสืบสานบุญประเพณีของชาวลาวครับ ขบวน ทุกชนเผ่าและก็นักเรียนนักศึกษาของชาวลาวพี่น้องครับกำลังตั้ง ขบวนครับขันหมากเบงปราสาทผึ้งพี่น้องครับ
ดอกเพิ่งเปื่อยหมดแล้ว
สาว Vientiane ครับศูนย์การแพทย์ สบายดีอันนี้มาจากหน่วยงานไหนเนาะอันนี้
มาจากศูนย์การแพทย์มาสเตอร์ค่ะ
ศูนย์การแพทย์มาสเตอร์เนาะโอ้ยขอเจ็บหัวใจดิเจ้างามหลาย <laughs> สาวสวยเวียง
เข้าไปรักษานำเขาได้
โดย สบายดี สบายดีสบายดี <laughs> ตอนนี้ขบวนเริ่มย่างเข้าไปที่วัดพระธาตุหลวงเวียงจันทน์แล้วพี่น้อง วันสำคัญของชาวลาวในช่วงบ่ายโมงกว่าๆครับ พิธีแห่ปราสาทผึ้งงานบุญพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ประจำปี 2567 ครับพี่น้องได้บุญในการสุขุสุคนเด้อครับ นี่คือบรรยากาศภายในงานครับ เพิ่นแห่บ่ายโมงครึ่งครับพี่น้อง ขบวนยาวเหยียดเลยครับ ขันหมากเบงปราสาทผึ้งครับพี่น้อง ไปถวายพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ครับ สวัสดีครับผมแม่โขงออนทัวร์ครับพามาเที่ยวงาน บุญพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ครับพี่น้องมือที่เพิ่นแห่ปราสาทผึ้งไปที่องค์พระธาตุหลวงเวียงจันทน์ครับพี่น้องตอนนี้ขบวนก็เริ่มทยอยเข้ามาสู่ลานด้านหน้าของพระธาตุหลวงเวียงจันทน์แล้วครับพี่น้องทั้งลาวเหนือลาวกลางลาวใต้คนไทยต่างชาติก็มาเที่ยวลาวแล้วก็นักศึกษาพากันแต่งชุดชนเผ่าชุดพื้นเมือง มาฟ้อนรำในขบวนนี้พี่น้องครับเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศจนจบงานเลยครับพี่น้อง แม่แต่งตัวงามเนาะ ได้บุญกันสุขุสุคนเด้อครับ โอ้พี่น้องบรรยากาศครับญาติโยมประชาชนหลายแห่งครับพี่น้องแต่งตัวนุ่งสิ้นผ้าไหม ทรงลาวสวยงามทุกคนเลยครับพี่น้อง ขบวนปราสาทผึ้งครับ กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ พระธาตุหลวงเวียงจันทน์พี่น้อง มีแต่ผู้งามๆเลย สบายดีสาวสวย สบายดี งามเนาะตาแพงเนาะ สบายดีสาว Vientiane สบายดี ฟ้อนรำสวยงามมากเลยครับ นี่คือ ชนเผ่าม้งก็มาพี่น้อง โอ้ แต่งตัวงามหลายครับ สาวม้งก่อนนะ ขบวนรำครับ ตอนนี้ถึงหน้า องค์พระธาตุหลวงเวียงจันทน์แล้วครับ สวยงามมากเลยครับ สาวม้งคืองามแท้ สาวม้งเนาะ อันนี้มาแต่แขวงใดอันนี้ แขวง Vientiane เนาะ สาวม้ง Vientiane เนาะ อันนี้ชนเผ่าหยังอันนี้ ลาวเทิงเนาะ อ๋อ โดยลาวเทิงเนาะ ลาวเทิงพี่น้องครับ สบายดี สวยงามมากเลยครับ น่ารักทุกคนเลยครับ บรรยากาศงามหลายพี่น้อง หลากหลายชนเผ่าเลยมาร่วมสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวลาวในช่วงหน้าหนาวครับ กลางเดือนพฤศจิกายนครับพี่น้อง และการในมื้ออื่นเช้าก็จะมีพิธีใส่บาตรสำคัญ บุญใหญ่อีก กิจกรรมหนึ่งที่บ่ควรพลาดคนที่เดินทางมาเที่ยวทำบุญที่งานพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ครับพี่น้องครับ เครื่องดนตรีประจำชาติลาวแคนครับ ซึ่งเป็นเครื่องดนตรีมรดกโลกครับพี่น้อง สาว Vientiane ไม่เคยขาดแคนครับพี่น้อง แม่นบ่ ม่วนแท้เนาะม่วนแท้กองเชียร์ <laughs> บรรยากาศครับพี่น้องงานบุญ ในช่วงบ่ายของวันที่ 14 พฤศจิกายน 2567 ครับ ตอนนี้ขบวนแห่ปราสาทผึ้งกลับมาฮอดแล้วครับพี่น้อง บริเวณรอบๆองค์พระธาตุหลวงเวียงจันทน์พี่น้องครับเพื่อจะพากันแห่อ้อมพระธาตุสามรอบแล้วก็เอาไปถวายข้างในของพระธาตุหลวงเวียงจันทน์พี่น้อง โซแม่ตู้แต่งตัวงามแท้
โดย
อันนี้มาแต่ใส่เนาะอันนี้
โอ้ยมาแต่สีไข่
สีไข่นะเวียงจันทน์นี่เนาะ
โดย
อ๋อโดยได้บุญด้วยกันเด้อ
โดย
โดย สบายดีอันนี้มาจากเผ่าใดเนาะอันนี้
เผ่าผู้น้อย
อ๋อ โดยม่วนเนาะเผ่าอีเนาะ มองตังตังแตงแตง งามหลายงามหลายสุดเลยนะพี่น้องประจำชนเผ่านะ
ขอบคุณค่ะเราเด้อ
โอ้ม่วนแท้ไม่ใหญ่ม่วนแท้ ม่วนเด้ม่วนเด้พอตู้ม่วนเด้ม่วนหลายเนาะ สาวสวยเวียงจันทน์พี่น้อง มีแต่ผู้งามๆเลยครับ สบายดีอันนี้มาจากหน่วยงานไหนเนาะอันนี้
จากสายการบินล้านช้าง
สายการบินล้านช้างว่ะป้าโถแต่งตัวงามสุดคนเลยเนาะไปส่งในบ่อยากลองขึ้นนั่งเครื่องสินะ ช่วงนี้มีบริการจะใส่เปอร์เซ็นต์เนี่ยครับ
โดยตอนนี้เรามีบริการเนาะก็คือจากนครหลวงเวียงจันทน์ไปบ่อแก้วบ่อแก้วไปหลวงพระบาง
อ๋อ
บ่อแก้วแล้วบ่อแก้วมาเวียงจันทน์
พาไปแน่ยังแบบบ่ถึงทางกันนะ
โดยสามารถมาบินนำพวกเราได้เด้อ
โดยเข้าใจเด้อสาวสวยสายการบินล้านช้างเนาะ
คนลาวบ่แม่นเป็นคนที่ ทะนงตัว บ่แม่นเป็นคนทะเยอทะยานเป็น
ญาติโยมลูกหลานจนมาถึงปัจจุบัน เพิ่นกล่าวเป็นพุทธภาษิตว่านิมิตตังสาธุรูป
สวยงามที่สุดเลยครับ
คตัญโญกตเวทิตา
ขบวนก็ทยอยเข้าสู่วัดพระธาตุหลวงเวียงจันทน์เรื่อยๆพี่น้อง
หมายของคนดี เป็นเครื่องหมายของคนดี
อันนี้จะเป็นโรงเรียนสถาพรครับ นำนักเรียนมา ถวายขันหมากเบงพี่น้อง
บอกว่าคนลาว น้อยบ่ จะเว้ากันเว้ากัน น้อยโน้นปูตาย อันนี้คือความเป็นต้น
วงแคนครับ ดนตรีชาวลาวครับ
บูชาแบบธรรมชาติ ธรรมชาติก็คือเอา สิ่งที่เหลือจากเพิ่น
คันว่าจะเห็นสาวโมงงามๆนี่พี่น้องไปเที่ยวงานบุญกินเจียงที่เชียงขวาง เพิ่นจะจัดตั้งแต่ต้นปี 2025 พี่น้องบุญกินเจียงที่เชียงขวางนะ ป้าพี่น้องครับบรรยากาศรถนำเที่ยวครับพานักท่องเที่ยวมาเที่ยวงานบุญธาตุหลวงหลายแห่งพี่น้องครับหลายสิบ คณะเลยพี่น้อง ผู้คนก็ทยอยมาเรื่อยๆครับพี่น้องหน่วยงานต่างๆนะครับบริษัท ธนาคารนำเที่ยวหลากหลายหน่วยงานเลยครับมาร่วมครับ ขบวนนี้ม่วนหลายพี่น้องขนมเบงโอ้ม่วนเนาะไอ้เนาะม่วนหลายม่วนหลาย โอ้สบายดี สาว Vientiane ม่วนหลายครับพี่น้อง บุญธาตุหลวงเวียงจันทน์ครับสี่แยก ร้านกาแฟโจมาบ้านดอนบอนพี่น้องครับ แต่งตัวไม่ได้ค่อนงามเลยครับพี่น้อง อีกหนึ่งขบวนเป็นแต่สาวๆงามๆเลยครับ มาเถอะ ฮอนบอฮอนบอ <laughs> ครับระหว่างทางเข้าไปวัดพระธาตุหลวงกับมีชาวลาวเอาดอกไม้ธูปเทียนขันหมากเบงมาวางขายอยู่แคมทางให้คนได้มาซื้อแล้วก็ไปถวายบูชาพระธาตุหลวงเวียงจันทน์พี่น้อง ปีละครั้งครับเปิดเริ่มแห่ตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งไปจนค่ำหมดแล้วครับ มาเรื่อยๆครับพี่น้อง วันนี้เป็นมื้อที่มีผู้คนหลั่งไหลเข้ามาที่งานธาตุหลวงนี่หลายแห่งตั้งแต่ช่วงเวลาบ่ายไปจนฮอดค่ำฮอดดึกพุ่นละครับพี่น้อง ครับบรรยากาศครับ แม่ค้าจากซี่นี่ขายเท่าไหร่อย่างซี่นะ
ตัวนี้80,000
อ๋อ80,000 กีบเนาะ อันนี้เรียกว่าอย่างก็อันนี้
ไอ้หมักคันหมักเบ่ง
อ๋อโดยคันมักเบงเนาะเอิ้นกัน ฝรั่งต่างชาติก็มาครับ
ยังอย่างเดียว
ผู้คนกับเมื่อพักผ่อนแล้วก็เมื่อแรกค่ำๆมาแล้วมาเลาะใหม่ครับพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนแฮงครับร้อนจัดเลยล่ะครับ กลางเว้นร้อนส่วนตอนแรกๆมานี่อากาศก็เย็นขึ้นครับแล้วก็มาเที่ยวงานคือเก่าพี่น้องเลาะเที่ยวกินอาหารถ่ายรูปที่บ้านทรงลาวครับ อากาศในมื้ออื่นเช้าของวันที่ 15 พฤศจิกายนก็จะมีการ ทำบุญใส่บาตรใหญ่อยู่ลานด้านหน้าวัดพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ครับพี่น้อง มื้ออื่นเช้าตั้งแต่6โมงเช้าเป็นต้นไปครับ ตั้งแต่5โมงแลงไปฮอด4-5ทุ่มพุ่นละครับคนจะหลายหนาแน่น ทุกซอยภายในงานเลยครับ ซอยไปตลาดของกินซุกครับตอนนี้นะ เริ่มตั้งอาหารขายแล้วครับนี่คือบรรยากาศภายในงานครับงานแห่ปราสาทผึ้ง บุญพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ ช่วงบ่ายวันที่ 14 พฤศจิกายน 2567 แล้วเจอกัน EP หน้าด้วยครับพี่น้องมื้ออื่นเช้าเจอกันพิธีใส่บาตรบุญธาตุหลวงเวียงจันทน์ครับ